สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกนะครับขออัปเดตสิ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดเราอยากจะไปฟุตบอลโลกณตอนนี้เนี่ยโอกาสมาถึงแล้วกับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีนะครับผมบอกอยู่เสมอว่าถ้าทีมชาติไทยอยากจะหวังไปบอลโลกเนี่ยสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดณตอนนี้คือบอลโลกชุดเยาวชนโดยเฉพาะชุด ยู สิบเจ็ด ที่เขาจัดการแข่งขันตลอดนะครับที่ประเทศกาตาร์ซึ่งมันเป็นรายการที่เราต้องคาดหวังไปได้เพราะฟุตบอลระดับ ยู สิบเจ็ด เนี่ยยังไม่ห่างกันมากถ้าเราเตรียมทีมดีๆวางแผนดีๆก็มีโอกาสแล้วก็ล่าสุดเนี่ยในการจับสลากนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่เราได้ไปแข่งเนี่ยปรากฏว่าเราอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสที่ลุ้นจะไปบอลโลกได้เลยนะครับเราอยู่ในกลุ่มเดียวกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพและก็มีทาจิกิสถานไทยแล้วก็เมียนมาครับคุณผู้ชมคือในรายการนี้ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเขามีสิบหกชาติผ่านเข้ารอบสุดท้ายใช่ไหมและถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถผ่านรอบน็อกเอาท์จะเหลือแปดชาติซึ่งแปดชาติเนี่ยจะได้เข้าไปเล่นฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ที่กาตาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนทันทีครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มเราจะได้ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับคือปีที่แล้วเนี่ยที่เซอร์เด็ดทำเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเจอกลุ่มที่หินกลุ่มที่งานหนักเราก็ชวดไปแต่คราวนี้โอ้โหมันทันกันหมดเลยนะครับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพฟุตบอลช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีตั้งแต่ชุดเยาวชนต่างๆแต่ความเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ก็ดูเวียดนามนี่เวียดนามเจอซาอุไม่กลัวจำได้ไหมทาจิกิสถานผมว่าคุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกับไทยมากแล้วก็มีเมียนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมแผนงานดีๆวางแผนดีๆโอกาสมาแล้วนะครับผมถ้าผมเป็นสมาคมผมเป็นมาดามแป้งเนี่ยผมจะอัดฉีดทีมชุดนี้ผมจะใส่ใจทีมชุดนี้แบบเต็มที่จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ดีจะต้องหาผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดแล้วก็จะ support โค้ชในการทำงานมากๆเพราะถ้าเกิดเราได้ไปบอลโลกชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะบอลโลก ยู สิบเจ็ด เนี่ยเราเคยไปนะแต่เราไม่ได้ไปมานานมากแล้วอะตั้งแต่พี่ซอคิดดูดิกี่ปีแล้วอะเกือบสามสิบปีแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหชุดเนี้ยลุ้นมันแน่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ ยู สิบเจ็ด แล้วกันนะครับส่วนโปรแกรมและการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการออกมาบอกว่าเมื่อไหร่ แข่งช่วงระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม เราดูแล้วกันนะครับ ไปเก็บตัวที่ตะวันออกกลาง เตรียมทีมดีๆ เอาผู้เล่นชุดที่ดีที่สุด แล้วโค้ชอย่างมาโคก๊อกเคอร์เนี่ย เขาก็มีทีเด็ดอยู่แล้วนะ ดูจากชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ผ่านมา และสุดท้ายที่เราถล่มคู่ต่อสู้ยับอ่ะ อ่า อ่ะ รอดูแล้วกัน นี่ก็เป็นความหวังของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะ เจ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม ต้องติดตามรับชมกันนะครับ ทีมชุดนี้ก็มีการเก็บตัวอย่างต่อเนื่องแหละ แล้วก็โค้ชก็เป็นโค้ชต่างชาติ เดี๋ยวดูกันเลยนะ จะได้ไปหรือเปล่า ส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยมีญี่ปุ่น อินโด จีน กาตาร์ โอ้โห กลุ่มนี้เดือด กลุ่ม C เนี่ย เกาหลีใต้ เยเมน เวียดนาม แล้วก็ ยู เอ อี โอ้โห เวียดนามนี่เดือดมาก กลุ่ม D เนี่ยมีอุซเบย์ ออสเตรเลีย อินเดีย แล้วก็เกาหลีเหนือ ถ้าดูจากสายเนี่ย กลุ่มเราเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอกาสมากที่สุดเลย เราลุ้นแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่มาฝากกัน โอกาสมาแล้ว คว้ามันให้ได้นะครับ จากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทั้ง อีลิท แล้วก็ลีกทูกันหน่อยนะครับ ปรากฏว่า โอ้โห สโมสรจากไทยโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับ ตั้งแต่ อ่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก อีลิท ที่บุรีรัมย์เอาชนะเฉิงตูนะครับ สร้างโอกาสเข้ารอบสูงแล้ว แล้วนะสุดท้ายเจอเซี่ยงไฮ้เซินหัวชนะ มีโอกาสหนีทีมจากเจลีกด้วย ถัดวันมาราชบุรีก็โชว์ฟอร์มโหดนะครับ ถล่มเปอร์ซิบบันดุงไปขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์ โอกาสเข้ารอบเนี่ยสดใส แต่นัดต่อไปเนี่ยไปเยือนอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว เพราะว่า อินโดเนี่ยแฟนบอลน่ากลัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาปั่นป่วนเรื่องนอกสนามอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องระวัง ก็เตรียมทีมดีๆ รักษาความปลอดภัยดีๆ และล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ แบงคอกยูไนเต็ด ลงสนามในรอบน็อกเอาท์ของ เอ เอฟ ซี Champions League ทู พวกเขาโคจรมาพบกับ แม็กอาเธอร์ ทีมจากออสเตรเลีย เป็นแบงคอกที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ช่วงหลังแบงคอกโค้ชแบนเนี่ยได้รับความมั่นใจมากขึ้นและบวกกับตัวผู้เล่นที่ดึงมาในช่วงเลกที่สองเนี่ยมันไม่ต้องปรับตัวเยอะอย่างพิชาอุทาก็ลงเป็นตัวจริงได้เลย ไหนจะต่างชาติอย่างริวาดินโญแล้วก็อาตู อาตูเนี่ยเล่นดีมากแล้วก็ยิงประตูด้วย มีโคโซวิชอีก ลูกแรกได้จากอัลฮาฟ ก็พูดง่ายๆว่าแบงคอกดูกลมกล่อมแล้วก็ดูลงตัวมากขึ้น สุดท้ายก็กุมความได้เปรียบนะครับ ชนะแม็กอาเธอร์ไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นสกอร์ที่โอเคเลย แต่นัดหน้าไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้ว ไปเยือนออสเตรเลียบ้าง ทั้งเรื่องของเวลาเรื่องของสภาพอากาศ แต่การที่เราชนะมาได้ก่อนเนี่ยผมว่าแบงคอกเนี่ยเป็นทีมที่เหนียวนะ และเวลาเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยแบงคอกมักจะทำได้ดี เพราะ มันเขาเป็นทีมที่ระบบดีพูดตามตรงโค้ชแบนทำทีมได้ระบบดีแต่มันอาจจะดูไม่สนุกอาจจะดูไม่หวือหวาแต่ผลการแข่งขันเนี่ยมันได้แล้วผมก็คิดว่าคิดว่าแบงคอกมีโอกาสที่จะไปยันเสมอแล้วก็เข้ารอบได้เลยนะ ดูแล้วแม็กอาเธอร์ก็ไม่ได้มีทีเด็ดอะไรมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าสามทีมในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สามทีมจากไทยเก็บชัยชนะได้หมดเลยมันก็บ่งบอกว่ามาตรฐานของไทยลีกตอนนี้เราก็ยังสามารถสู้ในเวทีเอเชียได้ อีกอย่างผมว่าชัดเจนเลยการที่แต่ละทีมมีนักเตะที่เป็นต่างชาติคุณภาพเข้ามาช่วยเนี่ยมันช่วยยกระดับให้เราสู้เอเชียได้ดีจริงๆนะครับ ก็ยินดีกับทั้งสามทีมแต่โปรแกรมยังไม่จบสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเตะกันใหม่บุรีรัมย์เจอเซี่ยงไฮ้เซินหัวกลับมาเล่นในบ้านชนะการันตีเข้ารอบและอาจจะไม่ต้องเจอทีมจากเจลีกด้วยในรอบต่อไปราชบุรีไปเยือนเปอร์ซิบันดุงไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วแต่เชื่อว่าราชบุรีด้วยโมเมนตัมที่ดีแบบนี้ความกระหายแบบนี้ทีมเวิร์กแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะไปจัดการบันดุงแล้วเข้ารอบได้แต่ต้องระวังเรื่องของแฟนบอลเพราะแฟนบอลอินโดเนี่ยเถื่อนเหลือเกินนะครับส่วนแบงคอกไปเยือนแม็กอาเธอร์ผมก็คิดว่าน่าจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีกลับไทยได้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็รอติดตามนะครับแล้วก็สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันแล้วก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม เมืองทองเนี่ยณตอนนี้ยังคงรั้งอยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับแต่ทรงการเล่นดีขึ้นในนัดเจอราชบุรี แต่ก็ยังหาชัยชนะไม่เจอตั้งแต่มาริโออีวานโควิชเข้ามาคุมทีมโดยเฉพาะในไทยลีกนะ แล้วก็ล่าสุดเขาก็เดินทางไปเก็บตัวที่ขอนแก่น แล้วเขาบอกว่าการฝึกซ้อมเข้มข้นนักเตะในทีมเข้าใจกันมากขึ้นโค้ชได้เวลาเรียนรู้แล้วแล้วก็ที่สำคัญตัวเจ็บๆกลับมาหมดแล้วเคมเตอร์วิลเลนพ็อปพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พูดง่ายๆว่าว่าเป็นเกมที่เมืองทองพร้อมมากๆและมันเป็นเกมชี้ชะตาว่าเมืองทองจะอยู่หรือไปเพราะเจอกับลำพูน ถ้าชนะได้มันก็จะต่อยอดลมหายใจในการลุ้นหนีตกชั้นแต่ถ้าแพ้ทุกอย่างแทบจะจบซึ่งเป็นเป็นเกมเดิมพันจริงๆสำหรับเมืองทองซึ่งผมจะไปดูที่สนามด้วยก็ฝากเชิญชวนแฟนเมืองทองนะไปชมไปเชียร์กันที่สนามเยอะๆสักห้าหกพันคนผมว่านี่เป็นเกมชี้ชะตาแล้วก็นักเตะต้องการกำลังใจเข้าใจแหละช่วงที่ผ่านมามันท้อมันเซ็งเพราะผลการแข่งขันมันไม่ได้แต่วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องรวมใจกันทุกอย่างทีมเนี่ยมันกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น และก็ล่าสุดเนี่ยเมืองทองเขาผุดแคมเปญนะครับ เชิญชวนแฟนบอลมาชมมาเชียร์ที่สนามซื้อบัตรหนึ่งใบฟรีอีกหนึ่งใบทันที พูดง่ายๆว่าคุณเดินไปซื้อตั๋วหน้าสนามเนี่ย ถ้าซื้อหนึ่งใบปุ๊บแล้วคุณเอาเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนคุณหนึ่งคนเนี่ยจะเข้าไปดูฟรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปกัน เขาบอกว่าไม่ว่าทุกท่านจะเป็นใครไม่สำคัญว่าจะเคยมาสนามเป็นครั้งที่เท่าไหร่ทุกคนจะเป็นพลังที่ล้ำค่าอย่างยิ่งไม่ต่างกันขอให้แฟนบอลมาชมมาเชียร์กันที่สนามเยอะๆอ่ะนักเตะทุกคนตั้งใจทีมงานสตาฟโค้ชบอร์ดบริหารมุ่งมั่นตั้งใจที่จะรอดตกชั้นเพราะฉะนั้นก็ฝากแฟนบอลเดินทางไป support ทัพกิเลนผยองเยอะๆที่บ้านเพื่อจะเก็บชนะแล้วลุ้นหนีตกชั้นให้ได้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแต่ก็ไม่ง่ายลำพูนช่วงหลังดีด้วยแต่ข่าวดีคือลำพูนไม่มีออสมันนั่นแหละที่เป็นตัวทีเด็ดแต่คนอื่นยังมียังมีโฟแบร์อยู่นี่คือสิ่งที่เมืองทองก็จะต้องระวังต้องเล่นให้ดีที่สุดหลังจากนี้เมืองทองเหมือนเล่นรอบชิงทุกแมตช์ต้องชนะให้ได้ตลอดถ้าไม่ชนะบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆในแต่ละเกมนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ติดตามรับชมกันนะครับใน channel ของต้องซุยรวมไปถึงนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ